กลับมาจากศาลแล้วนะคะ ไม่ได้แอดมิดเนื่องจากว่าอาการก็ ไม่ได้แย่ลง จะอัปเดตเรื่องเอ่อคดีที่ ดิฉันฟ้องคุณไพศาลพรหมยงค์นะคะ พอดีว่าก่อนที่จะมีการสืบพยานวันนี้ หน้าบัลลังก์ก็เลยถามว่าจะเจรจาหรือไม่ คือจริงๆ ดิฉันเนี่ยก่อนที่จะแจ้งความเนี่ยเคยประกาศหน้า เฟซบุ๊ก ว่า ขอให้คุณไพศาลพรหมยงค์เนี่ย ลบคลิป ที่เกี่ยวกับดิฉันออกทั้งหมดแล้วก็ขอโทษดิฉันด้วย แต่ตัวคุณไพศาลเองยืนยันว่า เขาไม่สามารถจะทำได้หรอกเพราะว่าคลิปต่างๆข้อมูลต่างๆ ถูกนำออกไปเผยแพร่ หลายช่องทางบาง บางคนก็อาจจะดูดเอาไว้อะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายเนี่ยผ่านไปสองปี หลังจากที่ดิฉันอธิบายสาเหตุ ไป เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ตัวคุณไพศาลเองก็ได้ยินได้ฟัง วันนี้ก็เลยชี้แจง เรื่องที่เข้าใจผิดกัน ประเด็นไหนที่ดิฉัน ก้าวล่วงดิฉันก็ยินดีขอโทษนะคะ คือคุณไพศาลยกประเด็นที่ดิฉันไปร้องเรียนเรื่อง ประวัติศาสตร์ร่วมสมัย ที่กระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็มีการก้าวล่วง ศาสดาหรือว่าศาสนาอิสลาม ถ้าดิฉันทำจริงๆในเวลานั้นนะดิฉันยินดีขอโทษ เพราะว่าเป้าประสงค์จริงๆของเราเนี่ยเราไม่มีเจตนาจะไปยุ่งเกี่ยวกับศาสนาใดๆหรือศาสนิกใดๆเราต้องการจะ รักษาความเท่าเทียมด้านกฎหมาย เท่านั้นเอง นะคะ ประเด็นเรื่องที่คุณไพศาลนำมาเผยแพร่ทาง YouTube หรือทาง Facebook นั้น มันจะมีทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับการเสนอกฎหมาย ของสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา ก็มีกฎหมายอิสลามห้าฉบับ กฎหมายพุทธหนึ่งฉบับ ทั้งเรื่องเข้าใจผิดว่าดิฉันพยายามจะแก้ไข การคัดเลือกคัดสรร สมเด็จพระสังฆราช ก็คือเอ่อก็คือเหมือนกับว่าจะเป็นการ ส่งเสริม ให้นำจากสายวัดพระธรรมกายขึ้นมาเป็นผู้ปกครองสงฆ์ อันนี้ก็เข้าใจผิด นะคะดิฉันไม่ใช่ศิษย์ของวัดธรรมกาย แล้วก็ในกฎหมายฉบับนั้นเนี่ย ไม่ได้มีการแก้ไข การคัดเลือกคัดสรรสมเด็จพระสังฆราช และตัวดิฉันเองก็ได้ ทำหนังสือชี้แจง กราบนมัสการไปที่สำนักงานเลขาธิการ ของสมเด็จพระสังฆราช กรณีกฎหมายฉบับนี้พร้อมแนบสำเนาไปเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่เคย ไม่เคยมาพูดทางสื่อสาธารณะ ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องส่วนตัวก็มีคนนำไปตีแผ่ ผิดๆแล้วคนก็รับเรื่องไป ที่ดิฉันไม่ออกมาชี้แจงเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเราทำงานสาธารณะ แต่ถ้าเกิดใครที่นำเรื่องส่วนตัว เอามาเป็นประเด็นเนี่ยดิฉันถือว่าไม่แมนก็เลยไม่มีการ อธิบายใดๆ แต่วันนี้ก็มีการชี้แจงทางคุณไพศาลไปแล้วท่านก็ถามว่าทำไมไม่อธิบาย ทำไมไม่ออกมาชี้แจงก็ปล่อยให้อีกคนหนึ่งเขาแบบ ด่าอยู่ฝ่ายเดียวแต่วันนี้ก็ชี้แจงไปแล้วนะคะว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคล เมื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลเนี่ยดิฉันจะไม่นำออกมาพูดเพราะเป็นเรื่องในครอบครัวจะนำมาพูดทำไมสิ่งที่เราทำงานน่ะมันไม่เกี่ยวกับครอบครัวเรา นะคะและอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องพรบฮัจญ์ คือมันมีคลิปหนึ่งที่ดิฉันได้ฟัง ท่านพูดว่าอ่าดิฉันเนี่ยไป ไปด้อยค่าพรบฮัจญ์เท่าเท่ากับพรบการท่องเที่ยว คือความหมายก็คือว่าการเดินทางออกนอกประเทศ ของคนไทยเนี่ย เรามีพรบการท่องเที่ยวควบคุมอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงความเท่าเทียมกันน่ะทุกคนก็ต้องใช้กฎหมายฉบับเดียวกัน แต่ถ้าประเด็นบอกว่ามุสลิมเองไม่ได้ต้องการกฎหมายดิฉันก็ไม่เคยพูดว่ามุสลิม ดิฉันก็ไม่เคยพูดว่าอิสลามศาสนาอิสลาม แต่ดิฉันพูดถึงกลุ่มบุคคลบางกลุ่ม ที่เสนอกฎหมายอิสลามเข้าในสภา กฎหมายเนี่ยถ้าไม่มีการเสนอมันก็จะไม่มีการพิจารณา มันก็จะไม่มีการอนุมัติหรือการโหวตหรือการประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพราะฉะนั้นก็ขอยืนยันเจตนาเดิมนะคะ เราไม่ได้ดูถูกศาสนิกอื่นหรือศาสนาอื่นแต่เราต้องการรักษาความเป็นกลางทางสังคม ประเด็นเรื่องความเป็นกลางทางสังคมเนี่ยเราอาจจะมีการพูดคุยกันเป็นการ ส่วนตัวนอกรอบนะคะ คือถ้าเกิดว่าสามารถคุยกันได้มากขึ้น ประเด็นไหนที่ไม่เข้าใจก็สอบถาม เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ คุณไพศาลเข้าใจว่าอย่างนี้ก็นำไปเผยแพร่แบบนี้ ได้รับข้อมูลมาแบบนี้ก็ไปพูดต่อแบบนี้ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสองฝ่าย เรามีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน มันก็จะมีการพูดคุยอธิบายกันมากขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วเหตุผลที่พวกเราเผยแพร่ทางออนไลน์เนี่ย เราต้องการจะสื่อถึงรัฐบาลนะคะ เราต้องการจะสื่อไปถึงพี่น้องชาวไทยทุกคน ให้รับรู้รับทราบสิ่งที่รัฐบาลกำลังกระทำนั้นน่ะ กำลังสร้างความไม่เป็นธรรมขึ้นในสังคม แต่บังเอิญว่าไอ้ความไม่เป็นไม่เป็นธรรมนั้นน่ะ มันคือการนำกฎหมายอิสลามออกมาใช้ จะด้วยเหตุผลใดก็ไม่ทราบ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ก็คือคนไทยคนอื่นๆ คนส่วนใหญ่ มองว่า เอ้า ทำไมอิสลามมีอภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่น ทำไมมุสลิมมีอภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่น ถามว่ามุสลิมเป็นคนขอไหม มุสลิมไม่ใช่เป็นคนขอ แต่คนที่ขอเนี่ยก็ต้องเป็นนักการเมือง นักการเมืองก็ต้องเป็นนักการเมืองมุสลิม ที่เขาเคยพูดหาเสียงเอาไว้ ตอนหาเสียงเนี่ยเขาอาจจะหาเสียงว่าจะทำอันนี้ อันนี้ อันนี้ แต่พอเขาเป็นนักการเมืองเนี่ย เขาก็มาร่วมมือกับนักการเมืองชาวพุทธ ถ้านักการเมืองชาวพุทธไม่สนับสนุน มันก็ผ่านไม่ได้หรอกกฎหมาย เพราะว่าสสมุสลิมมีน้อย มีน้อยกว่าจำนวนกฎหมาย คือปกติเวลาการเสนอกฎหมายเนี่ยจะต้องมีสสหรือประชาชนอย่างน้อย ร่วมกันเสนอเนี่ย ยี่สิบ คน เหมือนกรณีล่าสุดเนี่ยพรรคประชาชาติเสนอ พรบมรดกและครอบครัว อันนี้ก็ต้องใช้สสยี่สิบคน แต่มีเปิดเผยต่อสาธารณะมาแค่แปดคน อีกสิบสองคนดิฉันเชื่อเลยว่าเป็นคนไทยพุทธ แต่ไม่กล้าเปิดเผยชื่อ เพราะกลัวจะโดนเหมือนครั้งที่กฎหมายหมิ่นศาสนา ประเด็นเรื่องกฎหมายหมิ่นศาสนากฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเป็นกลุ่มเฉพาะกลุ่มเนี่ย พวกเราไม่เห็นด้วย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายกลุ่มชาติพันธุ์ที่ตอนนี้กำลังเรียกร้องจากรัฐบาลน่ะ อันนั้นเราก็ไม่เห็นด้วย เพราะในอนาคตจะนำมาซึ่งปัญหาการแบ่งแยกชาติพันธุ์ อย่าลืมว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือพระมหากษัตริย์บูรพกษัตริย์เนี่ย ท่านใช้เวลานาน ท่านใช้ทหาร ท่านใช้กำลังพลไปตั้งกี่เท่าไหร่ เสียเลือดเนื้อไปตั้งเท่าไหร่ ที่จะรวมประเทศชาติให้เป็นหนึ่งเดียว แต่มาวันนี้เนี่ยนักการเมืองรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ กลับคิดอยากจะมีกฎหมายคุ้มครองตนเอง รัฐธรรมนูญฉบับเดียวเพียงพอแล้ว นะคะ ก็คือกราบเรียนไปถึงพี่น้องทุกๆศาสนา ทุกๆศาสนิก สรุปว่า ก็คือคุณไพศาลตกลง จะลบคลิป ที่เอ่ยถึงดิฉัน ทุกคลิปนะคะ ทุกคลิปในเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็ อขอโทษทางสื่อออนไลน์ทางช่องทางที่ออกคลิปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube เป็นเวลา เจ็ด วัน แล้วก็ช่วยจ่ายค่าทนายแทนดิฉันสำหรับคดีนี้ นะคะ หลังจากที่ค่าทนายเนี่ยท่านจ่ายมาแล้วนะคะ จ่ายต่อหน้าศาลโอนต่อหน้าศาลวันนี้เลย ส่วนคลิปเนี่ยท่านจะเริ่ม ลบวัน เสาร์ที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็หลังจากนั้นถ้ามีการเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย อทนายเช็คแล้วไม่มีปัญหา ดิฉันก็จะไปถอนฟ้องชี้แจงต่อศาล เพราะว่าดิฉันเองก็ไม่อยากจะให้เป็นคดีความ มันเป็นประวัตินะคะ เมื่อเป็นคดีความเนี่ยมันเป็นประวัติ ฝากทุกท่านไว้ คือยังไงก็ต้องมีการพูดคุยกัน ในรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ เพื่อความเข้าใจ ในแนวทางการทำงานของทั้งสองฝ่าย แทนที่จะเป็นศัตรูกัน แบบนี้ต่อไปนะคะ ยังไงดิฉันก็คิดว่าเรา